แม่ยายหลานแล้วเมียไปไหน
เมียก็อยู่
อ๋อมีเมียมีแม่ยายมีหลาน
ครับสี่คน
เงินหลวงมาเราก็เอาเงินหลวงมาก่อน
เพราะคนอื่นยังมีอีกเยอะฮะ
ใช่
เด็กยากจนเยอะหลวงพ่อไปสร้าง
เพราะนั้นก็ต้อง ก็ต้องไปพบหลวงพ่อ
ครับ
แล้วคราวนี้ของของเราเนี่ยมันจะมา แล้วทำมาหากินอะไรกันมีไร่มีสวนไหม
ไม่มีแล้วครับเกี่ยวยาคาขาย
นะยาคารถจักรยาน
อ๋อรับจ้างเกี่ยวยาคา
เรา
ก็สร้างผมจะไปทำตอน ถ้าเราจะสร้าง ใช่ไหม
ต้องคุยกับหลวงพ่อก่อนนะให้
เออแต่ถ้าถ้าหลวงพ่อเอามาอย่างนี้แล้วจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันขัดขัดไงเดี๋ยวผมจะหาวิธีนั่นที
เอาไว้เสริมที่หลังก็ได้
เออ
แต่ต้องไปยาคาทำยาคาก็ไม่มีอาชีพอะไรป่านี้แล้ว
คนเดียวไม่เจ้าเดียวมันหลายเจ้า
เราต้อง
ขับไปยังนู่น
หลวงพ่อเขาออกไอ้เขาถ่ายแล้วออก
ไปนั่นก็ไปแล้วก็ไม่หลุดแล้วก็
ไปทางนู้น
ทำพิธีดูที่อ่ะ
ว่าถีบไม่ได้ เก่งนะไม่
ได้คนลงลึกกันละ
พอพอแค่นี้
อ๋อนั่นแหละ
มันน้อย
ถ่ายไป
ฝากไว้เหมือนเดิม
มือ มือหงิก มือหงิกงอ
ไม่มีอากาศเลย
ราคาอะไรวะ
ความลำบากล่ะครับมันก็ลำบากมากครับเพราะต้องทำมาหากินด้วยอาชีพ เที่ยวหายาคาขายครับ
อืม แล้วร่างกายเป็นไง
ร่างกายพิการครับ
พิการตรงไหนบ้างอ่ะ
มือหงิก ขาครับ ขาขาด แล้วก็ <coughs> ไปหาแล้วแต่จะได้มาครับ
อืม มีข้าวกินทุกวันไหม
ข้าว <coughs> บางวันก็มีครับ
อืม
เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีใช้
อืม ฝนตกตกไปงี้เป็นไงอ่ะ
ฝนตกกันรั่วต้องหลบ
อืม
หอบเอาหลานไปไว้บ้านโน้น อาศัยเขา
อืม ครับตาอยากจะให้เขาช่วยกันยังไงอะครับ
อยากให้ช่วย ซื้อสังกะสีแล้วก็มีเอ เงินใช้บ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อเลี้ยงหลานกับแม่ยายครับ
อืมทุกวันนี้สู้ชีวิตไหม
สู้ครับ
ไม่ถอยนะ
ครับ
พิการอย่างนี้เคยคิดจะไปเป็นขอทานบ้างไหม
ไม่เคยครับ
พิการอย่างนี้เคยคิดจะไปเป็นขอทานไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิด
ครับ
แล้วสู้ด้วยวิธีไหน
สู้ทำมาหากินใช้จักรยานไปหาเกี่ยวยาคามา ไว้ขายครับ
อืม ยังไงครับ
โอ้ผมจะขอยืนยันว่าผมจะสู้ชีวิตต่อไปและ จะ ไม่ยอมขอทาน จะไม่ให้เป็นภาระต่อสังคมต่อไปแล้วครับ ขอให้ช่วยผมมีทุนทำมาหากินเลี้ยงหลานและแม่ยายต่อไปครับ